เฮ้ย บักทอง นางหนาซีดหนาเซียวเลยเนาะเมื่อคืนจัดไปจากรอบว่า
แปดเทื่อละมั้ง
ไอ้ทองเฮ็ดเรื่องยังว่านี่แปดเทื่อเลยบ่
เรื่องยังว่าอีหยังล่ะ ขี้แตกกะตี เฮาบ่รู้เลยว่าเมื่อวานนี่ไปกินอีหยังมาวะ
แล้วคือเป็นจังซั่นล่ะ
เว้ย เฮาก็บ่รู้คือกัน แต่แต่โอ้ยว่าหอดแล้ว มันปวดอีกบ่ไหวแล้วขอตัวกันเลย
อิน แล้ว เป็นยังไงทองแล้วก็เป็นจังซั่นล่ะ
สงสัยกูจะหยิบยาพิษมาจากบ้านวะเฮ้ย
ฮะ หยิบยาพิษ โอ้ยนี่โตนในท้องเนี่ย
ที่ตนนี่มันขี้แตกมันบ่
ที่โตนี่มีหมูอย่างมึงน่ะอาย บ้าหยิบยาพิษ